อีกเมนูปาร์ตี้ปีใหม่ หมูย่างนมสดกับน้ำจิ้มแซ่บๆ หรือจะ save สูตรไปทำขายก็ได้ ผสมนมข้นจืด ซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายแดง เกลือ ผงปรุงรส และซีอิ๊วดำ คนให้เข้ากันตักแบ่งไว้ครึ่งถ้วยค่ะ หมูบดหนึ่งกิโล ใส่สามเกลอ ซอสที่ผสมไว้และแป้งข้าวโพด ผสมให้เข้ากัน ปั้นเป็นแผ่นแบนและเสียบไม้ วางแบ่งเป็นชั้นคั่นด้วยถุงร้อน และนำไปแช่เย็น ข้าวเหนียวแช่น้ำร้อนหนึ่งชั่วโมง นึ่งด้านละ ยี่สิบ นาทีค่ะ ผสมน้ำมะขามเปียก น้ำกระเทียมดอง น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย พริกป่น เกลือ ผงชูรส บ้านใช้เตาแก๊ส Lucky Flame หัวเตาคู่ ระหว่างนึ่งข้าวเหนียวก็เคี่ยวน้ำจิ้มพร้อมกันเลย ข้าวเหนียวสุกแล้วก็แพ็คแบ่งไว้เป็นห่อๆ น้ำจิ้มเย็นแล้วใส่ข้าวคั่วและผักชีฝรั่ง หมูปิ้งแช่เย็นครบ สาม ชั่วโมง ดึงออกทีละชั้น วันนี้ย่างนอกบ้านด้วยเตาอินฟราเรดของ Lucky Flame ตัวนี้มีระบบนิรภัยชั้นสูง จุดติดง่าย ไม่มีเขม่า และไม่เป็นพิษต่ออาหารด้วยค่ะ ตอนหมูยังไม่สุกต้องมีอาวุธช่วยกลับด้าน ทาซอสที่เราแบ่งไว้ พอหมูสุกเขาก็จะเกาะไม้ค่ะ ใครสายข้าวเหนียวหมูปิ้งมาค่ะ หมูอร่อยฉ่ำข้าวเหนียวนุ่มน้ำจิ้มแซ่บ ทำง่าย save สูตรกันไว้เลยค่ะ